สวัสดีครับ หน้างานที่ โนนสังหนองบัวลำภูมื้อนี้พี่น้องนะครับ รถหลายหลายนะครับ เป็นทางเข้าอำเภอได้นี่นะครับ พี่น้อง เป็นทางเข้าอำเภอนะครับ แต่ว่าเห็นรถอีหลามาแล้วนะครับนี่ รถอีหลามาแล้วอุ๋งอิ๋งมาแล้วอุ๋งอิ๋งออกแล้วนะครับนี่ อุ๋งอิ๋งออกแล้วนะครับ อีหลามาแล้วพี่น้อง พ่อเอกก็ไม่หน่อยมาแล้วเด้ นะครับนี่กำลังหาหมองจอดอยู่ เสี่ยนนท์ก็มาแล้วพอดีกัน เสี่ยนนท์ก็มาพอดีกันนะครับ อุ๋งอิ๋งก็มาพอดีกันสวัสดีค่ะ น้องแก้มมาถึงกี่โมง
แก้มเพิ่งมาถึงตอน
อ๋อ
5 โมงกว่า
เพิ่งมาถึงคือกันบ่
ค่ะแม่นค่ะ
เป็นยังได้ไปเที่ยวไหนบ่หรือไปพักอย่างเดียว
ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยพักสวัสดีค่ะบ่ค่ะชื่อผ่านมาแล้ว
บ่ไม่ได้ไปสกายวอล์กบ่ <laughs>
น้องอุ๋งอิ๋ง
อุ๋งอิ๋งอยู่บนรถจ้ะแม่แม่มาแต่บุรีรัมย์เลยนี่มาแต่โคกกวดได้นี่
มาบ้านกวด
บ้านกวด
บ้านกวด ต้องการเห็นน้อง
เบิ่งทีละจักกิโล
เห็นน้องเป็นไอดอล
เห็นน้องเป็นไอดอล
เพราะว่าเขา เหมือนกับเขาสัญญากัน
เดี๋ยว รถเสียนนท์
แล้ว แล้วเสียนน ถ้าไปอยู่บนเวทีไม่เจอน้องแน่นอนเลย
เดี๋ยวก็ได้ออกมาเช็คซาวด์เหมือนเดิม
เดี๋ยว ขี่รถน้ำกลนรถคันนี้ล่ะ
ฮะ
เจ๊เป๊ะๆเห็นบ่
<laughs>
เห็นว่าบีบแต่ปีกอ่ะ
เอ้า คือได้มาคันนี้ โอ้ยคิดว่าอุ๋งอิ๋งได้ลงมา <laughs> คิดว่าอุ๋งอิ๋งได้ลงมาคนแรกนะที่แท้เป็นพ่ออุ๋งอิ๋ง ได้กลับบ้านไหมคุณครู โอ้ได้กลับอยู่บ่โอ้ยพ่อกับแม่ก็จะดีใจแห้งนะครับ เอาไปใส่รายการใช่ ลาบัท่านได้ลงนะครับ พี่หมอนอิงมาแต่บ้านนะรายการใช่ก็จะไปบ้านครูหมอนอิงมา
นี่หาหมู่บ้าน
น้องยังไม่ได้ลงนะครับแป๊บนึง พอยุทธกันมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับยูโรโอ้ได้เนี่ยอยู่นะกินเต็มเลย
สวัสดีค่ะ
มาพอดีเลย
อุตส่าห์มาตั้งไกล
ถ้าถ่ายกันไม่แก้มหน่อย
เพื่อมาเจอ พ่อโจ
มาจากไหนคะ
ทำไมหนูสนิทไปหมด
เรียบร้อยไหม เรียบร้อยยัง
อยู่ที่เขื่อน
แม่ถ่ายเสร็จยัง
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดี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 เดี๋ยวคืนนี้เจอกันอ้าวพ่อเอกมาละ ลูกสาวยังไม่มาใช่ไหมมากับพ่อโจใช่ไหม
สวัสดีครับ
นี่เราเจอคนแก่ไปถาม
อ๋อเราเจอคนแก่นะ
อาเบล
อาบแต่สาว
เอาจังน้อยแน่กันเราเจอคนแก่ใช่ ลูกเจ้าด้วยมา โอ้แต่ คือแสดงว่า
จอดที่ร้าน
ทานข้าวกันหรือยัง
ยังค่ะยังเพิ่งมาฮอดค่ะ
นี่เราอารมณ์ดี
อันนี้เรา
อารมณ์ดีแล้วคิดเสียง
ตอนนี้
น้องอยู่ไหนคะ
น้องอยู่บนรถจ้ารอก่อนแป๊บ
ไปกรุงเทพหรือกลับมาแล้ว
น้องอยู่ในรถแม่นมแม่บี
ไปกรุงเทพไหม
ทราบว่าเจ้าของแข็งแรงเลยนะ
จะพาไปขึ้นรถไฟโย่ที่จะพาไปขึ้นรถ
อารมณ์ดี คนจะได้รถขึ้นแล้วอารมณ์ดีขนาดเลย
มือรถมา
มืออื่นรถมา
มือรถมาแล้วฮะ โอ้น้องไปเอาให้
ยูทูบเบอร์เงียบให้สภาพบรรยายอยู่
อ๋อรถมาแล้วกลับไปจอง
คันใหม่เลยมา
แต่ว่า8 เดือนก็บ่ไหวเลย
อุ้ยกำลังหา
สีนั้นเลยสีที่ส่งมาใช่ไหม
ขาว
เออสีนั้นเออ
แม่สามส่วน
ว้ายผู้ใดพาไป
แกไปฉีดยาบอกได้จะเข็ม
ไอ้สองเข็ม
กับประมาณนี่ล่ะ
เออกับประมาณนี้ล่ะ
เข้าแล้วจะฉีดยาแล้ว
โอ้ย
กับประมาณนี่ล่ะกันอายุ5 ปานนี่ล่ะ
พักผ่อนตัว มึงตั้งแต่เสียงมาบ่เต็ม
แล้วก็ผมไปทานอาหาร
เอ้า
ทานลูกสาวก่อนเนาะ
ลูกสาวหมาพอดี ได้เมียร้องเพลงอีกดอกเลย
มาสมัย
ต้องขี้สูงบ่ได้เลย
บ่
หยุดโดนบ่ได้คิดฮอดหมู่
ไปลูกสาวก่อน ไปนอนหาได้3คลิปเนาะอย่าจนหอด4 โมงแรงก็ไปบ้านหมอดี
แดดร่มร่มตกแล้วอากาศกำลังพอดีพอดีเลยนะ แต่ว่าคนในวงกับบ่สำบายกันหลายแม่แก้มก็บ่สำบาย
แม่นค่ะ แก้มกับคุณหาย แก้มเป็นสองรอบแล้ว
บ่
แม่นจ้ะ รอบแรกง่วงฝืนแม่เรามานำไง พอดีแม่ลุงเล่าอันนี้
เอาไม่ลุงเด้
แม่ลุงเล่าก็บ่สำบายคือกัน
<laughs> มีแต่คนบ่สำบาย
แองย่านเราเอาไปติดยาย
ออกก่อนหมู่ก็เป็นจังซี่ล่ะเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> หมู่บ่ทันได้เปิดวงเลยทางนี้รับงานไปครึ่งเดือนแล้ว <laughs> ออกก่อนหมู่สาวน้อย
ได้โอกาสแล้ว อยู่เลยดูบนรถ มาแล้วมาแล้ว รอแป๊บ
เสื้อสีเขียวนี่คืองามจ้ะ
เสื้อโรงพยาบาลบ่นี่เสื้อวิ่ง
เขียวชมพู
แม่นี่หลีวิ่ง
สวยๆ ก็อยากได้เสื้อทีมเพิ่น
<laughs> พ่อกานต์ชัยลาวดีใจ ลาวสิได้รถคืนมื้ออื่นนี่
ได้มื้อใดบ่คะ มื้ออื่นบ่
รถแม่น น้องลาว ลาวให้น้องลาวมาขับเลย มาขับ พาไปพามาเลยบัดตอนนี้ น้องลาวไปเอาก็สิไปขอนแก่นพอดีตั๊วมื้ออื่น
แม่น
ลาว
ขอนแก่น มื้ออื่นอยู่บ้านโนนม่วง ใกล้ๆ
ลาวอารมณ์ดี ลาวโยโย่อยู่นั่น
นี่ก็ 50 โล
ก็สำบายแน่เนาะ พอได้พักโดนๆ แน่ พ่อกานต์ชัยอารมณ์ดี
คลิปลาวแสนแตก ลาวเลยอารมณ์ดี
เบ้ย แสนแตกอีก ค่ะ ขนาด เอ้า เปิดรถคันน้อยๆ คือมาหลายคนได้พี่น้อง มาเต็มคันเลย ป๊าด หนึ่ง สอง สาม สี่ หกคนว่าซานพี่น้องมา เบิ่งติล่ะ เจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพ รถเจ้าภาพเด้นี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ย เบิ่งติพี่น้อง เจ้าภาพเด้นี่ จ้างหมอลำมาให้เฮาเบิ่งฟรี แต่ว่ารถที่พามาเบิ่ง <laughs> รถเจ้าภาพ คักขนาด
รถเจ้าภาพบ่ย่าง
เออ รถเจ้าภาพอย่างเท่เลยนี่
เราเอารถพ่วงมาอย่าง
คักคักคัก อีหล่าบ่ทันลงจากรถนะครับพี่น้องนะครับ นะ เดี๋ยวรออีหล่าลงจากรถเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เลยนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจนะครับ พบกันคลิปใหม่เนาะนะครับ สวัสดีครับ